หวัดดีครับ
ทำอะไร
บ่าวสารพี่น้อง สิพามาย่างปลา
ไหปลา
ย่างปลากินเขา นี่ บ่เป็นกบเลยนี่ปลาคักๆเลย
อืม
ย่างปลานะครับ อุ้ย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 โอ้ทุลักทุเลเถอะเนาะ ย่างปลานี่ ปลาอย่างไรปลานิลนะครับ ย่างปลานิล แซ่บๆเป็นน้ำจิ้มแซ่บๆเออ เนี่ยน้ำมันเริ่มออกนะครับ
ปลามันดีอยู่
อืม น่ากินอยู่ เดี๋ยวก็จะทำน้ำจิ้มให้อร่อยนะครับ โอ้ล่ะของแน่ ตัวใหญ่นะครับ ทำการย่าง เข็ดแก้ว แซ่บๆนะครับปลานี้ฝนตกนะครับมันบืน ปลาบืนพี่น้อง <laughs> ปลาบืน ปลามันบืนฝนตก จับมือขึ้นเนี่ยนะ จับมา มันบืนขึ้นมาทั้ง ทั้งโคก อืม ตอนนี้เนี่ยว่าบืน ตรงใหญ่เป็นกิโลหนึ่ง อ่าเซ็ตโจร <laughs> เซ็ตเซ็ตเลยอ่าบืนขึ้นมาก็เรียบร้อยนะครับ จับมาอย่างพอดีเลย นะครับ อู้มันแล้วมันแล้ว
ปลาเพิ่นมันมัน
อืมเริ่มเริ่มเริ่ม เรียบร้อยตัวไหนเบิ้งในเนื้อเขานั่นถ่ายลงไก่ๆเบิ้งให้พี่น้องเขาเบิ้ง ก็ได้อยาก เป็นสิอยากน้ำห่อตัว
เนื้อแน่น
อ่าเนื้อเน้นๆ นะแต่กินบ่
น่ากินอยู่
นะครับ แซ่บๆเลย ทำน้ำจิ้มเด้อ ทำน้ำจิ้มน้ำจิ้มดีๆแจ่วมีผักพร้อมเลย ผักเค็มคือแปะซานนี่ไหม
บ่ได้ซื้อผักมา
นะครับผมโอเคครับผมแซ่บๆกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวสารมาแล้วในเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวสารเนาะ ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ